สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของ Nunwadee Channel สำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นก็มีรถหรูนะคะ สไตล์ผู้บริหารเข้ามาใหม่เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะคะ บอกเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาหรือว่าตามหาอยู่นะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยสำหรับคลิปนี้ และตัวรถที่อยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Camry นะคะ สองจุดห้า Hybrid Navigator นะคะ ตัวนี้ได้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง กับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ นุ่นรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองไปเดี๋ยวนุ่นจะพาเดินดูรอบตัวรถกันก่อนเลยนะคะ สำหรับ Toyota Camry Hybrid ตัว Navi ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ ตัวนี้นะโฉมด้านหน้าของเขาเนี่ยจะออกแบบมาในลักษณะที่เป็นเส้นโครเมียม สอง เส้นแบบนี้เลย ตรงกลางก็จะมีโลโก้แบรนด์หลักนะคะ ในส่วนของแบรนด์ Toyota นะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ สำหรับคันนี้มาพร้อมหมายเลขทะเบียน หกกไก่ยอยักษ์ หนึ่งเจ็ดห้าสาม จังหวัดกรุงเทพมหานคร ก็ได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยได้เป็นรถมือเดียวสภาพป้ายแดงเลย และที่สำคัญทางบริษัทธออโต้ของเรานะคะ มีบริการหลังการขาย ให้เป็นประกันเครื่องยนต์และเกียร์ดูแลคุณลูกค้า หนึ่ง ปีนะคะ คุ้มครองถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการนะคะ สำหรับชุดโคมไฟหน้าของเขานะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่เป็นหลอด แอล อี ดี เรียงกันสี่ดวงนะคะ แบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ที่แยกออกจากชุดโคมไฟ ด้านหน้านะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ถึง สอง จุดเลย แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งจากโรงงานมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ต่อมานะคะ เรามาดูในส่วนของตัวล้อกันสำหรับล้อของเขานะคะ มาพร้อมกับล้ออัลลอยขอบ สิบแปด นะคะ เป็นแม็กห้ารูของแท้จาก Toyota เลยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าของแท้ที่มาจากโรงงานนะคะ แข็งแรงทนทาน รองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย ผ่านมาตรฐานแล้วด้วยเนาะ สำหรับยางคันนี้มาพร้อมกับยางดันลอปนะคะ ทั้งสี่เส้นเลย ได้ยางสัปดาห์ที่ เก้า ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตัวยางใหม่มากๆเลยนะคะ ใช้อีกปี สอง ปีค่อยเปลี่ยนยางได้เลยนะคะ ซุ้มล้อของเขานะคะ โค้งๆเดิมๆน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบเลยนะคะ ถัดมาที่ด้านแก้มนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่ามีตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านแก้มนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นั่นเองนะคะ นั่นก็คือตัวไฮบริดเนาะ ต่อมาที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยพับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้านะคะ การปรับกระจกก็เป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับฝาครอบที่เป็นสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถ ตกแต่งไฟเลี้ยวมาที่หูของกระจกมองข้างด้วยนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะ มีการติดตั้งฟิล์มมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นฟิล์มกรองแสงนะคะ และดูในส่วนของกระจกบานด้านหน้าของเขานะคะ เห็นไหมยังเป็นของเดิมแท้จากโรงงานอยู่เลยนะคะ มีสัญลักษณ์ Toyota ติดไว้อยู่แบบนี้นั่นเองเนาะ แล้วก็ส่วนตัวกระจกทุกบานนะคะ ก็มีสัญลักษณ์ Toyota เช่นเดียวกันนะคะ เพื่อบ่งบอกว่าของแท้จากโรงงาน ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน แล้วก็มีสัญญาณกันขโมยที่ติดตั้งมาจากโรงงานด้วยนะคะ และในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะทำมาจากวัสดุโครเมียมแบบนี้ทั้งสี่บานเลย เดี๋ยวนุ่นถอยหลังให้ดูในส่วนของภาพรวมด้านข้างกันนะคะ สำหรับด้านข้างที่นุ่นจะให้ดูเลยนะคะ นั่นก็คือสีของตัวรถนั่นเองนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีเดิมๆนะคะ แบบนี้เลย คมสันเหลี่ยมด้านข้างอยู่ครบนะคะ ตัวรถไม่เคยผ่านการตัดต่อ ไม่มีการเปลี่ยนสีกลับสีแต่อย่างใดเลยนะคะ เป็นรถมือเดียว เลขไมล์คือน้อยมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะ กระจกบานด้านท้ายก็มีการติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งตัวไล่ฝ้า และมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ภายในตัวรถ และกระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็นของเดิมแท้จากโรงงานอยู่เลยนะคะ เห็นไหมแบบนี้นะคะ แล้วก็ชุดโคมไฟท้ายนะคะนี่ของเขาจะมีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวและไฟถอยนะคะ รวมอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกัน ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเล็กๆนะคะ อยู่ตรงกลางชุดโคมไฟแบบนี้เลย แล้วก็จะมีตัวอักษรโครเมียมนะคะ ติดไว้ที่ด้านท้าย ซึ่งอันนี้จะเป็นรุ่นของเขานะคะ ตรงกลางก็จะมีโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์ Toyota อยู่ตรงกลาง ส่วนด้านขวานะคะจะเป็นตัวไฮบริดนะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะคะ ของตัวรถคันนี้นั่นเองนะ มีการเชื่อมต่อไฟท้ายนะคะ ทั้งสองข้างด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายที่ทำมาจากวัสดุโครเมียม ด้านหลังนะคะ มีการติดตั้งกล้องมองหลังกล้องถอยนะคะ จากโรงงานมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยมองเห็นได้อย่างเรียลไทม์และชัดเป็นอย่างมากเลยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้ถึง สี่ จุดเลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นอย่างมากเลยนะคะ ซึ่งเวลาเราคุณลูกค้านะคะ ถอยหลังใกล้กับคนวัตถุหรือว่าสิ่งของนะคะ เซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยก็จะทำการเตือนนะคะ ให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเอง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ ซึ่งสามารถกดค้างที่กุญแจรีโมทได้เลยนะคะ หรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถก็ได้นะคะ เช่นเดียวกันอ่านุ่นกดค้างนะคะนี่ห้องเก็บสัมภาระก็จะเด้งออกมาแบบนี้เลยนะคะ และดูภายในของเขานะคะ นุ่นบอกเลยว่าภายในคือกว้างมากๆเลยนะคะ เก็บของได้เยอะเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบเดินทางไกลๆนะคะ สัมภาระเยอะๆ นุ่นบอกเลยว่าตัวรถ Camry นะคะ เป็นรถหรูผู้บริหารที่มี body ที่กว้างเป็นอย่างมากเลยนะคะ เปิดไม้กระดานขึ้นนะคะ เราก็จะเจอในส่วนของแม่แรงนะคะ แล้วก็เครื่องมือต่างๆนะคะ ทุกอย่างครบตรงบล็อกของเขาเลยนะคะ ที่มาจากศูนย์โรงงานนะคะอ่ะเปิดมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ จะเป็นในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ออกจากศูนย์ป้ายแดงมายังไม่เคยใช้เลยนะคะ ดอกยางยังใหม่อยู่เลยนะคะ เป็นยางดันลอปเหมือนกับด้านนอกนะคะ แล้วก็เป็นล้ออลลอยเช่นเดียวกันเนาะ สำหรับรายละเอียดโครงสร้างด้านล่างนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวนะคะ สีเดิมๆนะคะ เป็นสีเปลือกไข่เม็ดอาร์คทุกจุดที่มาจากโรงงานอยู่ครบเลย ซึ่งรับประกันโครงสร้างว่าไม่มีจมน้ำและไม่มีน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะ มาดูกันนะคะในส่วนของน็อตนะคะน็อตฝากระโปรงด้านท้าย อ่านุ่นเปิดให้ดูกันหน่อยนะ นี่นะคะ เห็นไหมตัวน็อตเป็นสีเดิมเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ รายละเอียดโครงสร้างเม็ดอาร์คนะคะ ต่างๆเนี่ยพวกนี้มาจากโรงงานนะคะ สภาพดีสมบูรณ์เป็นอย่างมากเลยนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของน็อตด้านนี้กันต่อเลยนะคะนี่ตัวน็อตฝั่งนี้ก็เป็นสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ สามารถใช้เล็บจิกซีลยางลงนะคะ ซีลยางยังนิ่มยังดีอยู่เลยนะคะนี่เห็นไหมเม็ดอาร์คนะคะ ทุกจุดอยู่ครบเลย รายละเอียดต่างๆ พวกนี้มาจากโรงงานนะคะ แม้กระทั่งขอบยางห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายเองก็ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ ซึ่งรับประกันเลยว่า ด้านท้ายนะคะ ไม่เคยโดนชน ฝากระโปรงด้านท้ายไม่เคยถอด ไม่เคยเปลี่ยนและไม่เคยนำไปทำสีมาด้วยนะคะ อ่ะอันนี้นุ่นพาคุณลูกค้านะคะ เดินดูรายละเอียดนะคะ ด้านนอกรอบตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพาเข้าไปดูกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดภายในของตัวรถคันนี้กัน เริ่มกันที่แผงประตูด้านในกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นโทนสีเบจตัดกับสีดำนะคะ นี่มือเปิดประตูด้านในนะคะทำมาจากวัสดุโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ แข็งแรงแล้วก็ทนทานเป็นอย่างมากเลย มาพร้อมกับ Memory Seat นะคะ ซึ่งเป็นระบบความจำนะคะ ให้กับเซตตัวเบาะระหว่างคนขับกับข้างคนขับนั่นเอง ต่อมาตรงคอนโซลตรงนี้นะคะ จะเป็นการตกแต่งด้วยลายไม้สีน้ำตาลทั้งหมดเลย อันนี้จะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างเป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ ตัวล็อกกระจก ระบบ central lock และกระจกทั้ง สี่ บาน ปรับไฟฟ้าและเป็นออโต้ทั้ง สี่ บานเลยนะคะ มีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำให้ด้วย มี scuff plate ติดตั้งไว้ที่ขั้นบันไดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูที่ด้านในกันเลยเนาะ นี่ด้านขวาข้างขวาของพวงมาลัยนะคะ นี่ที่พับกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็โหมดการลื่นไถลเนาะนี่เป็นสัญญาณเตือนนะคะ สัญญาณเตือนต่างๆ นี่คือเป็นระบบ safety ของตัวรถคันนี้นั่นเองเนาะ แล้วก็มาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะคะ smart keyless นะคะ แล้วก็ปุ่ม Engine Start นั่นเองเนาะ ก็เหยียบเบรกนะคะ กดปุ่ม Start ได้เลยเนาะ อ่าสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้ได้เป็นปี สิบเจ็ด สิบเจ็ด แท้เลยนะคะ ผลิต สิบเจ็ดจุดสิบเจ็ด ด้วยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบ กิโลนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆนะคะ คุณลูกค้าสามารถนะคะนำตัวรถเช็คกับประวัติทางศูนย์ได้เลยนะคะ ว่าเป็นเลขไมล์แท้มีการเช็คศูนย์ตรงทุกระยะเลยเนาะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction นะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดควบคุมจากตัวพวงมาลัยได้เลย แล้วก็นี่นะคะ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ด้วย แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Cruise Control ด้วยนะคะ มาต่อกันที่คอนโซลตรงกลางนะคะ ตัวนี้เนี่ย จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะคะนั่นก็คือเครื่องเสียง ซี ดี สามารถฟังนะคะวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ แล้วก็จอกลางเดี๋ยวเป็นจอ Android นะคะเป็นจอทัชสกรีนนั่นเองมาพร้อมกับระบบทิศทางนำ Navigator ด้วยนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยตรงชื่อของเขาเลยนะคะว่าเป็นตัว เอช วี Navigator นั่นเองนะคะและที่สำคัญเวลาเราถอยหลังนะคะก็จะเป็นจอแสดงผลของกล้องมองหลังด้วยนะคะก็เห็นได้อย่างชัดเจนแล้วก็เรียลไทม์มากๆเลยนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของระบบแอร์นะคะตัวนี้เนี่ยเป็นแบบแอร์ออโต้นะคะแยกซ้ายแล้วก็ขวาแต่ถ้าความเย็นไม่ทันใจนะคะคุณลูกค้าสามารถปรับเองตามใจชอบได้ด้วยนะคะนี่ตัวนี้เป็นแบบแอร์ออโต้แยกซ้ายขวาเลยนะคะแล้วก็ถ้ายังไม่ทันใจเราก็ปรับความแรงพัดลมนะคะความเย็นอุณหภูมิเองได้เลยเนาะนี่ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของม่านไฟฟ้าด้านหลังนะคะนี่กระจกด้านหลังเลยแล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นแอร์นะคะที่เบาะของคู่หน้านั่นเองนะคือข้างคนขับแล้วก็เบาะคนขับนะคะตัวเบาะของเขาเนี่ยจะมีแอร์ภายในเบาะด้วยเนาะนี่มีปุ่ม Econ Mode แล้วก็มี อี วี Mode ด้วยนะคะตรงนี้นะคะคุณลูกค้ากดเปิดได้เลยนะคะนี่จะเป็นช่องเสียบสาย ยู เอส บี เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็มีในส่วนของช่องจ่ายไฟให้ด้วยนะคะ ถัดมาตรงนี้ก็สามารถกดได้เช่นเดียวกันนะคะจะเป็นช่องสำหรับวางแก้วน้ำขวดน้ำนั่นเองนะคะถ้าไม่ใช้ก็ปิดไปเลยนะคะแบบเรียบหรูมากๆเลยเนาะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะที่เป็นเกียร์ถุงนั่นเองนะคะแบบดูแบบเป็นสไตล์ยุโรปสไตล์ต่างประเทศเลยนะคะเรียบหรูทั้งคันสภาพภายในคือสะอาดมากนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแท่นชาร์จนะคะของในส่วนของตัวโทรศัพท์ที่เป็นตระกูล Apple นะคะเป็น Apple CarPlay เนาะ อ่ะถัดมานะคะในส่วนของตัวเบาะนะคะนี่จะเป็นเบาะหนังสีเบจปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาพร้อมกับตัวระบายแอร์นะคะอยู่ภายในเบาะนะคะทั้งเบาะคนขับและข้างคนขับนั่นเองนะคะนี่เป็นเบาะหนังสีเบจสภาพดีมากๆเลยนะคะค่อนข้างสมกับเลขไมล์เลยนะคะสำหรับเบาะคนขับนะคะสามารถปรับได้ทั้งหมดสิบทิศทางเลยแล้วก็ข้างคนขับนะคะปรับได้แปดทิศทางนะคะนี่มาพร้อมกับแอร์แบ็กจำนวนเจ็ดลูกเลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะนี่ของเขาก็ได้เป็นเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกับด้านหน้าเมื่อกี้เลยนะคะมีสาย belt ให้สามเส้นนะแปลว่าออกแบบมานะคะรองรับผู้โดยสารเพียงแค่สามท่านเท่านั้นนะคะเพื่อความปลอดภัยนั่นเองเนาะนี่ตรงนี้สามารถดึงออกมาได้เลยนะคะจะเป็นในส่วนของพนักวางแขนนั่นเองแล้วก็ตรงนี้เปิดได้นะคะจะเป็นช่องสำหรับวางแก้วน้ำขวดน้ำนั่นเองแต่ว่าถ้าไม่ได้ใช้ก็พับขึ้นไปแบบนี้ได้เลยนะคะด้านล่างมีแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกจุดเลยมาพร้อมกับแอร์ตอนหลังนะคะมีให้ถึงสองช่องนะคะเพื่อให้ความเย็นภายในรถกระจายได้เป็นอย่างดีเลยเนาะเห็นไหมคะมีแผ่นยางรองเท้าให้ด้วยภายในค่อนข้างกว้างนะคะนั่งได้แบบสบายๆเลยนะคะแล้วก็ด้านหลังของเบาะคนขับและข้างคนขับนะคะก็มีที่จับให้ด้วยนะคะส่วนกระจกนะคะกระจกด้านข้างนะคะของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะจะมีในส่วนของม่านนะคะซึ่งตัวนี้ก็ดึงด้วยมือแบบนี้เลยนะคะในส่วนของกระจกบานด้านท้ายตัวนี้นะคะก็เป็นม่านม่านไฟฟ้าด้านหลังนะคะนี่ ตามในปุ่มที่นุ่นแจ้งที่คอนโซลด้านหน้าเมื่อสักครู่เลย ด้านในนะคะ บนหลังคาก็จะมีในส่วนของไฟในเก๋งด้วยนะคะ มีให้ถึง สอง จุดเลย บอกเลยว่าเพดานด้านในกว้างมากๆนะคะ สะอาดด้วยเนาะนี่อ่าแล้วก็สุดท้ายนะคะที่นุ่นจะพาคุณลูกค้าไปดูเลยนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะคะ ของตัวรถคันนี้มาเดี๋ยวเรามาดูนะคะ แล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะของตัวรถคันนี้นะคะ ของเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริด Synergy Drive นะคะ ตัวนี้ได้เป็นขนาด สองพันห้าร้อย ซีซีนะคะ ตัวเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะ แห้งสนิทไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาอย่างแน่นอน ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใดเลยนะคะ สามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ ตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษรอ่าอันนี้จะเป็นในส่วนของน็อตฝากระโปรงนุ่นรีวิวให้คุณลูกค้าได้เห็นอย่างละเอียดเลยนะคะ โครงสร้างเดิมนะ แต้มสีต่างๆอยู่ครบ เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนะคะ สภาพดีสมบูรณ์ คานต่างๆนะคะ ทุกอย่างการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ทุกอย่างมาจากโรงงานของเดิมของแท้อย่างแน่นอนเลยนะคะ แต้มสีทุกสีนะคะ มาจากโรงงานอยู่ครบนะคะนี่ แล้วก็กล่องตัวนี้นะคะพลาสติกยังใสสภาพใหม่มากๆเลยนะคะค่อนข้างสมเหตุสมผลกับเลขไมล์และสภาพเบาะภายในเป็นอย่างมากเลย เม็ดอาร์คนะคะ ที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์นะคะ แล้วก็น็อตฝากระโปรงนะคะนี่ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะมีสัญลักษณ์ Toyota นะคะ ติดไว้แบบนี้เพื่อบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงาน แผ่นกันความร้อนนะคะ ที่ติดอยู่กับฝากระโปรงน็อตกิบทุกตัวอยู่ครบเลย และสุดท้ายนะคะสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานนะคะ แล้วก็สติกเกอร์สีทุกจุดอยู่ครบเลยนะคะ อันนี้เราการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าตัวรถเนี่ยจะต้องไม่มีการชนหนักนะคะ ไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์ ไม่มีพลิกคว่ำและไม่มีจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ สบายใจได้เลย อ่าก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถเข้ามาใหม่นะคะ ที่นุ่นรีวิวให้ชมในคลิปนี้นะคะกับ Toyota Camry สองจุดห้า เอช วี Navigator ปี สองพันสิบเจ็ด สีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะ พร้อมวารันตีหลังการขายดูแลคุณลูกค้าให้อีก หนึ่ง ปี คุ้มครองถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการเลยสำหรับตัวรถคันนี้นุ่นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจสามารถติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วนะคะ นุ่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง สำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ